ที่ดินทำเลทองติดถนนมิตรภาพ ถนนเส้นหลักมุ่งหน้าจากอุดรธานีสู่จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่บนเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 กิโลเมตร ใกล้ศูนย์ราชการ สำนักงานขนส่งโรงพยาบาลมะเร็ง โรงเรียนไปรษณีย์ตลาด และศูนย์ราชการอีกมากมาย ทั้งหมดรวมกัน 3 แปลง รวมเนื้อที่ 35 ไร่ 81.8 ตารางวา เนื้อที่รองรับทุกโครงการ ทั้งเกษตร โครงการจัดสรร และธุรกิจต่างๆ น้ำไฟเข้าถึงสะดวกสบายในการเดินทางใกล้แหล่งชุมชน ขอย้ำอีกครั้ง ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 35 ไร่ 81.8 ตารางวา พร้อมให้คุณจับจองเป็นเจ้าของแล้ว ในราคาไร่ละ 5 ล้านบาท หากท่านที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บ้านที่ดิน .com